ครับสวัสดีครับ สวัสดีใจเกินลูกอีสานมาแล้วครับ วันนี้พามาเดินที่ตลาด วัดประดู่สาย 1ครับ โซนกับข้าวและอาหารผักพืชผักนะครับจะพาไปดูครับ นี่ครับโซนนี้โซนขายผักขายของแห้งนะครับผมเยอะแยะมากมายเลย มาเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับผม นี่มีผลไม้ โอ้มีหอดบักเขียบครับพี่น้องครับมีแอปเปิลมีผักสดเยอะแยะเลยนะครับ มาเลือกชมเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านครับ นี่ครับ พามาชมฝั่งนี้ครับมี ปลาหมึกแห้งโอ้โหมีของแห้งนะครับมีของทอดใส่ถุง เยอะแยะเลยนะครับราคาถูกๆเลย20 บาทนี่ก็มีนะครับถูกๆฝั่งนี้ก็เป็น พ่อค้ากำลังตั้งนะครับ เรามาเร็วเกินไปนะครับวันนี้เรากลัวฝน อันนี้คือ อ๋อน้ำพริกปลาแซลมอนนะครับผมโอ้มีเยอะแยะเลย น่ากินครับน่ากินครับแบบซีฟู้ดหน่อยนะครับ นี่มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ของเยอะแยะเลยนะครับวันนี้เราเดินแค่ส่วนหนึ่งก็พอนะพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านครับผม กลัวฝนเลยมาก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ของกินเยอะแยะขนมจีนก็มีครับพี่น้องข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นนี่ แล้วมีเครื่องยำนี่ลาบยำนี่ครับผมลาบยำ มียำปลาแซลมอนมีนู่นนี่นั่นนะครับหลายครับยำไข่ก็มี นี่ครับเดินไปดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้แกงเขียวหวานครับนี่กระทะใหญ่ๆร้อนๆเลยนะฮะ ขนมปังครับน้ำพริกเยอะแยะเลยนะครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะ คือวันนี้ไม่ได้เอาไม้มา เอาโหนี่ปลาส้มครับนี่ปลาส้มเด้อพี่น้องเด้อปลาส้มปลาลาปลาส้มปลาจอมโอ้ ปลาแห้งนี่ปลาแห้งก็มี ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับมาดูได้ครับที่ตลาด วัดประดู่สาย 1อันนี้อะไรเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้โอ้หอยตัวสวยๆนั่นเลย มีทั้งเป็ดนี่เป็ดพะโล้ครับผม เป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นเป็ดต้มนะครับเป็ดต้มแซ่บๆพี่น้องกับกงกับแก้มมา อันนี้มีห่อหมกครับ ห่อหมกไข่ปลาห่อหมกปลาดุกโอ้หลายครับห่อละ20 บาทครับพี่น้องครับผมขนมปังครับวันนี้ฟังนง ขนมปังเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ตาแซ่บเนาะ ย่างเบิ่งเรื่อยๆตาแซ่บครับมีโซนดอกไม้ ไหว้พระ เดินวนไปนี่แหละครับเดินวนไปนี่ เยอะนะครับมีสองฝากฝั่งนะครับที่ตลาด วัด ประดู่สาย 1นะครับโซนอาหารการกินแล้วก็ ของกินนี่ขาหมู60 50 บาทเท่านั้นครับนี่ขาหมูพะโล้ มีข้าวหุงข้าวสุกข้าวเหนียวข้าวก่ำก็มีครับผม มีหลากหลาย นี่ ข้าวแกง นี่ปลาทอดนี่ปลากระพงราดน้ำปลานี่ปลากระพงทอดน้ำปลานี่ ฝั่งนู้นครับฝั่งตรงข้ามนะครับพ่อค้าแม่ขายกำลังขนของลงนะครับ ของกินมีสองฝั่งเด้อของกินครับ ตลาดกว้างขวางครับมีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับสะดวกสบาย ใครอยากจะมาก็มาเลยมาเลือกชมเลือกหาของอยู่ของกินเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ไก่หน้าโรงเรียนโอ้ไก่ทอดไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะครับ ชื่อร้านนะ มีเยอะแยะเลยนะครับผมโอ้สีสันน่าอร่อยไก่ทอดครัวบ้านเรานี่เลย มีแต่ของแซ่บๆครับเวตาแซ่บเนาะครับเนาะโอ้ย ว่าแล้วหิวข้าวซะนิดนึง ย่างเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องพ่อค้ากำลังตั้งร้านครับผมต้องขอตัวนะครับย่างเร็วแล้วก็มือสั่นพร้อมพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้เอาไม้กระสั่นมากครับมีหลายอย่างครับ เดินชมไปบรรยากาศก่อนนะครับคือตอนนี้แม่ค้ากำลังตั้งร้านกันครับผมมาเร็วเกินไป เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย มีหลายร้านครับมาเลือกซื้อเลือกชมเลือกหาได้ครับวัดประดู่สาย 1นะ นี่ไปเรื่อยๆ โอ้โห หลายร้านครับหลายร้านครับพี่น้องครับผม นี่ครับมาเบิ่งโซนนี้ครับโอ้ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อเมี่ยงปลาเผาครับเป็นชุดเป็นชุดเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆฮ้อนๆพี่น้องเลือกชมเลือกซื้อเลือกหาครับโอ้ยว่าเราอยากนำเลยเนาะ แนวกินก็หลายพี่น้องย่างไปก็หิวไป มือก็สั่นบ่ทันได้กินข้าวอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อฝากกดแชร์กดไลค์นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้อะไรนี่ ปลาทอดโอ้โหปลาทอดครับจานละ50 บาทจานละ100ปลาแห้งปลาทอดนะครับผมโซนฝั่งนี้ก็เป็นตลาดนัดมือสองนะครับมีเสื้อผ้ามีของใช้มือสองเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยว EP หน้าไหมไทยจะพา ใจเกิ้งไม่ใช่ไหมไทยใจเกิ้งจะพามา ถ่ายให้ชมดูนะครับว่า โซน ตลาดนัดมือสองนี่ จะมีอะไรขายบ้างนะครับ EP นี้เราเอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ใจเกิ้งด้วยนะครับสวัสดีครับ